สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
วันนี้
น้องไอซ์เป็นอะไร วันนี้เขาเป็น
โค วิด
ไม่ใช่
เป็นหวัด
เขาเป็นหวัดแน่ๆเลยสงสัยไปตากฝนมาแน่ๆเลยเมื่อวันก่อนเนาะใช่ไหม วันนี้เราจะมาท่องคำศัพท์กันเหมือนเดิม
แหน่
โอเคเนาะพร้อมแล้วหรือยัง
แหน่
น้องไอซ์พร้อมแล้ว เพื่อนๆพร้อมหรือยัง พร้อมแล้วเหมือนโอเคคำศัพท์คำแรกวันนี้คำว่า clean
นี่
อ้าวฟันหลอคำศัพท์คำแรกคำว่า clean
ครีม
ไหนลองสะกดสิ clean
C L E A N
แปลว่า
clean สะอาด
โอเค good คำที่สองคำว่า dirty
D I R T Y dirty สกปรก
โอเค คำศัพท์คำที่สามคำว่า safe
S A F E safe แปลว่าปลอดภัย
อ่าคำศัพท์คำที่สี่คำว่า ทุกวันตอนนี้เราต้องใช้นะ ตอนนี้คำว่า mask
Mask M A S K
mask
mask
แปลว่า
อะไรหน้ากากอนามัย
อ่าคำสุดท้ายคำนี้ทุกคนต้องรู้ โควิด สิบเก้า
โควิด สิบเก้า
สะกดสิ
C O V I D โควิดสิบเก้า
แล้วก็ สิบเก้า ด้วยสิบเก้า คือ สิบเก้า เนาะเลขเลข สิบเก้า ฉันแปลว่าอะไรเนี่ย
ไวรัสโคโรนา
โอเค ครบ ห้าคำนะ อ่ะไหนลองทวนก่อน คำแรก เอาแค่คำแปลเอาชัวร์ๆเอาชัวร์ๆนะหนึ่งสองสาม clean
สะอาด
คำที่สอง dirty
สกปรก
คำที่สาม safe
ปลอดภัย
คำที่สี่ mask
อืมหน้ากากอนามัย
คำที่ห้า โควิด สิบเก้า
ไวรัสโคโรนา
สิบเก้า ด้วยนะ อย่าลืมนะ โอเคเคลียร์
จ้า
พร้อมผ่านขออีกทีได้ไหม โดยที่ไม่ดูได้ไหม
อืม
โดยที่ไม่ดูเลยนะ เขาจะให้น้องไอซ์ดูนะคำคำตัวสะกดไม่เป็นไรแต่ขอให้อ่านให้ได้ก่อน โอเคนะ เอาแค่อ่านพอ คำแรกคำว่า clean
คลีน
แปลว่า
สะอาด
โอ้ยคำที่สอง dirty
แอบดูอยู่นะ
<laughs> แอบดูเลยคำที่สองคำว่า dirty
อันแรกก็ไม่แอบดู
อ๋อแล้วอันนั้น dirty
อันอันที่สองไอจำได้
อันที่สองในลองที่ dirty แปลว่าอะไร
สามคำ
เอาเดี๋ยว dirty แปลว่า
dirty แปลว่าสกปรก
อุ้ยคำที่สามคำว่า safe
Safe
แปลว่า อยู่บ้านแล้วเรารู้สึก safe จังเลย รู้สึก safe ปลอดภัย
ปลอดภัย
good คำที่สี่ mask
แปลว่าหน้ากากอนามัย
อ่าหน้ากากอนามัยนี่ต้องใส่ทุกคนคำสุดท้าย โควิด สิบเก้า
ไวรัสโคโรนา
สิบเก้าด้วยเนาะ
เก้า
เคลียร์ไหม
ไม่
พะไม่เคลียร์เหรอ จบจะจบคลิปนี้ไหม จบยัง งั้นจบลงบอกบ๊ายบายเพื่อนๆก่อนไว้เจอกันคลิปหน้านะคะ
บายบาย
บ๊ายบาย